ว้าว ถึกใจคอนไม้บ่ลูกฮะ ถึกใจบ่ ถึกใจถึกใจเอาถึกใจหลายมากัดแม่แล้วนาน นาน นี่สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนจิพามาเฮ็ดค้อนนกให้ ให้นก จ้าแม่จ้าอู้จ้านี่ เบิงกัดขาดมุนเบิดเลย นี่อันนี้แพนเอาเอาค้อนของท้องผืมมาใส่ให้ยืนก่อนชั่วคราวนี่แพนเอากรงออกมาข้างนอก <laughs> เบิ่งเถอะ นี่แพนจะ คุณพ่อบ้านจะไปหาค้อนเอาค้อนใหม่บอกขามไอ้ไปหาค้อนใหม่บอกขามนี่ เห็นปะ
อันนี้มันคอนอะไรคอนมาตะกง
อืมค้อนมากับกงอันนี้เบิ่ง กัดขาดแล้วเรียบร้อยเราต้องเปลี่ยนใหม่ หุ่นน่ะหุ่นน่ะ <laughs> หุ่นต้นบักขามต้นพุ่นนี่อันอันนี้คุณพ่อบ้านแยกออกมาแล้ว นี่จะเอาเอามาเฮ็ดค้อนใส่กรงนี่คุณพ่อบ้านกำลังวัดขนาด ของกรงความกว้าง
ยี่สิบหกนิ้ว
ยี่สิบหกนิ้ว
ว่าเราจะ ทำให้มัน เป็นเหมือนเดิมอ่ะให้มันยืดข้างๆเหมือนเดิม
อืม
แต่จะใช้เป็น กิ่งมะขามแทนน่าจะแก่นกว่านะอันนี้มันเป็นไม้อะไรดูนี่
บ่ฮู้คือกัน
ไม้
ไม่สนหรือเปล่า
แม่นบ่ดู
ไม่ไม่ที่แบบ มาก็ไม่ผลิตน่ะ อาจจะเป็นแบบนั้น
พลังกัดเหลือล้น สันโคนัว
ปาก ปากพังไปละ คุณพ่อบ้านกำลังตัด อันนี้บ่แม่น กรงตลอดไปอันนี้เป็นกรงชั่วคราวเรากำลังรองบประมาณที่จะเฮ็ดกรงใหญ่กว่านี้อยู่แต่ตอนนี้ อยู่แบบนี้ไปก่อน ต้องต้องยาวกว่าหน่อยนึงเพื่อที่เราจะบาแม่นบ่คุณพ่อบ้าน ยาวกว่ากรงหน่อยนึง ตัด อันนี้เราก็ตัดแต่ง กิ่งบกขามที่เราเลือกเป็นกิ่งบกขามเพราะว่ากิ่งบกขามจะแข็งกว่าแม่นบ่เหนียวแน่นกว่า แต่เปลือกนี่แพนบ่แน่ใจนะ
เปลือกมันก็ปอก
<laughs> น่าจะโดนปอกเปลือกแหละ
จริงมันต้องปอกเปลือกก่อนแต่ว่าให้นกปอกเอาก็เลย
นี่ นี่ เตรียมประกอบเลยจ้า
แต่ถ้าอยู่ลักษณะนี้มันก็สวยดีนะ
สวย ได้แบบนั้นก็ได้
แต่ แต่อันนี้มัน
กงเฮาน้อยไปแม่นบ่
นั่นดิ
น้อยไปบ่
ก็ตัดเจ๊ตัดให้มันเข้ามาอีก
ตอนเฮายัดเข้าไปเฮาจะยัดเข้าไปเท่าตั้งใด
ก็ต้องได้ตัดจริงๆเลย
อ่า
ยังไงมันรูปได้
อ๋ออ๋อโอเค นี่เรากำลังหาวิธีว่าจิเอาเข้ากรงได้จั่งใดพุ่นน่ะ สนุกสนาน อากาศดีมื้อนี้ออกมา แดดบ่ค่อยมี
ตัดออกอีก
ตัด อืม ตัดเอากิ่งออก ตัดออกอีกจ้า เราถึงขั้นยกออกมาข้างนอกเลย ปกตินกจะอยู่ข้างในบ้าน เราต้องยกกรงออกมาเฮ็ดข้างนอก ว้าว กิ่งไม้กระเด้งใส่ตา <laughs>
เราจะผ่า ผ่าให้มันเป็นของเหมือนของเก่าเนี่ยรู้รู้มันรอยมันกัดอยู่โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไอ้เงี้ยเลย
โฟกัสกล่องบ่โฟกัสเลย อืม เห็นบ่คุณพ่อ คุณพ่อบ้านยกให้เบิ่ง โอ้กล่องโอ้โอเค นี่โฟกัสละ <laughs> ก็ทันสิยอมโฟกัสก็ได้กล้อง คุณพ่อบ้านก็ทำการพา พาใหม่เด้อย่าพามือเจ้าของ <laughs>
จะได้ใส่เลยตัดเหล็ก
อืมเอาเลยตัดเล็กตัด
ฟันนั้นมัน ใช้เหล็กน้ำร่อง
เบิ่งคอกระเทลคอกระเทลยานแหง
ประมาณครึ่งเซนเนาะ ครึ่งเซนหรือหนึ่งเซนนี่แหละ
หนึ่งเซนเลยไหม ทั้งนั้นละบาบ่
บ้าดิ กะว่าให้รูมันตรงกันน่ะ ไม่ได้วัดดอก
กะเอา
กะเอา ให้ร่องมันตั้งฉาก
ขี้ฝุ่น <laughs> ขี้ฝุ่นไปโดนมันสลัดออก
เนี่ยนะ ลำบากเนาะ
<laughs> หนีเลยนะลูกนี่ร้อนไหมอาจารย์ร้อนไหมลูก เดี๋ยวแพนพาเขาไปเบิ่งในกรง ร้อนไหม ร้อน ร้อนเหรอ ร้อนเหรอร้อนเหรอ ร้อน ไม่จ๋าไม่จ๋า ทำไมไม่พูดละ ไม่พูด คางขาว <laughs> ไปละหนีละหนีขึ้นหลังคาละ มาละ
ลองดูดิจะได้ไหม
มาเสร็จแล้ว ระวังเด้อบินสวนออกมาดิซิวแต่ว่ามันมันย่านคุณพ่อบ้านอยู่ นก <laughs> นกขี่ตื่น <laughs> ก็กระเทว ไปแล้ว <laughs> ได้บ่ได้บ่ เราต้องเอาอันค้อนของทองเพิ่มออกมาก่อนบ่ จ๋า พ่อจ๋า
โอ้เขารู้ไม่ได้ ต้องเหลาต้องนี้ออกอีก
นี่ไงไม่ตรง ต้องได้ได้ไหม
ได้อยู่แต่มันคับมากเลย
ได้เออ ได้แต่ต้อง เลื่อยออกอีก ได้อยู่ได้อยู่พ่อ มาละมาละพากันมาหาแพทละ <laughs> มาละหนีหนีพ่อ
ด้วยขี่ใส่กันได้ไง
<laughs> ฝากรักฝากรัก นี่นี่นี่พ่อนานนานปฏิบัติการแกะเปลือกละ
เดี๋ยวเล็มไอ้ตรงขอบขอบออกก่อนเดี๋ยว มันจะไปขี้ใส่ในบ้าน ใช่ไหม เล็มออกไหม
ไม่เป็นไรมั้ง เพราะว่าถ้าขี้จะขี้อยู่ตรงกลางก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
อืมให้ให้มันค้ำไงใช่ไหม ให้ช่วยกันค้ำ กลัวกลัวเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วจ้า นี่ คอนใหม่ของน้องนก นี่ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้าถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปแพทมีประโยชน์กะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมติดตามกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อการแจ้งเตือนว่าคลิปต่อไปแพนจะพาไปเฮ็ดอีหยังนำแน่เด้อจ้า เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวแพนพาไปเบิ่งข้างใน เบิ่งเปิดกรงได้บ่ ชึบเปิดได้ นั่นปฏิบัติการนะ สีสุก เอาเอาเอากัดกัดกัดมันมีกัดกล่องละ ไม่ได้ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย <laughs> แคะจ้าแคะ